อุ้ยมะนาวลูกใหญ่แท้
มะนาวออกจากสวนนะคะ เพราะว่าถ้าไปซื้อยุตลาดกับแพงหน่วยละห้าบาทเจ็ดบาทนะคะ อันนี้มะนาวออกจากสวนของคุณนายติ๊กนะคะ
อืม
มะนาวสวนของคุณนายติ๊กเยอะแยะเลย อันนี้ก็ก็แม่สิตำได้แบบ
ดูดิ
มะนาวแบบสดออกจากสวนนะคะ ล้างแล้วก็ตำเลยเนี่ยเขาบอกยาเขาก็ไม่ได้ฉีดนะคะ
อืม
เนี่ย ยาก็ไม่ได้ฉีดเขาปล่อยเป็น
ดูนะทุกคน
เป็นเป็นธรรมชาติเลย ของคุณนายติ๊กนะคะ เจ้าของร้านแว่น แก้งคอการแว่นนะคะ แก้งคอบ้านแว่นอยู่ใช่อยู่แก้งคอ
ลูกค้าแคบหมู
ลูกค้าแคบหมู แคบหมูก็อร่อยมาก อันนี้มะนาวของคุณนายติ๊กโดยตรงนะคะมิตรหน่วยสดๆนะคะ เพราะว่าเขาสิมาขายเขาสิมาขายให้แม่หอยแล้วว่า
อืม
ถ้าแม่หอยสั่งทีละร้อยทีละห้าสิบบาทเนี่ยเขาก็สิจัดพิเศษมาให้
ไหนจับให้ดูหน่อย
สวยไม่เหี่ยวง่าย
ลูกใหญ่ด้วยนะลูกใหญ่ดูเทียบกันดู
ไม่เหี่ยวง่ายนะคะ มันจะหอมมากเวลา
แล้วคนอื่นสั่งได้ไหม
สั่งได้แต่ว่าเขาเขาส่งอยู่แกงคอเขาส่งมาไหวแล้วเก่ง
อืม
พวกร้านส้มตำพวกร้านอาหารเขาจะเขาจะสั่งคุณนาย
อืม
คุณนายติ๊กโดยตรงเลยนะคะ คุณนายติ๊กก็สิไปทำงานแล้วก็เอาไปส่งเขาด้วยอย่างเงี้ย แต่ทางอื่นนะเขาเขาไม่รับหรอกเพราะว่าเขาเอาแต่เขตนี้ไง เขาไม่มีเวลาเขาเป็นเจ้าของร้านแว่น
อืม ยอด
อันนี้ผสมแม่หอยนะคะ สวยมาก
เปรี้ยวด้วยนะ
หอม เอ็งก็ตาม
หอมปะนั่นติ
หอมจ้ามะนาวมันก็หอม
เออ อืม
สวยมากนะคะ สดสดร้อนๆนะคะ
เขียวๆเลยนะ
สดสดใหม่ๆนะคะ เบอร์ไม่หอยต่ำสมมันสิมันสิหอมกินมะนาวเปียง ถ้ามะนาวเก่ามันจะไม่หอมนะคะ
อืม
มันจะออกรสเปรี้ยวเฉยๆอันนี้มันหอมเปลือกมันด้วยนะคะ มันหอมกินเปียกมันพอ มันจะหอมกลุ่นมากนะคะ
เออ อันนี้นะครับ